คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเรานะครับ คัดสรรใหม่สดทุกวันครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้านะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ควายนำโชคนะครับ ควายนำโชคนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม บนล่างเลยนะครับ ควายนำโชคให้วันที่ สิบหก หวยออกวันที่ สิบเจ็ด นะครับ บนล่างนะครับ ควายนำโชคนะครับ ให้หลักสองนะครับ เด่นสองวิ่งสองลูดสองนะครับ สายวิ่งสายลูดชอบสองงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม สองเก้า สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า สองห้า สองหก สองแปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ควายนำโชค แนวทางการเสี่ยงโชค แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้านะครับ สามหน่อยคนสุรินทร์นะครับ สามหน่อยคนสุรินทร์นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นนะครับ เด่นให้หลักสี่ ลองให้หลักเจ็ด เด่นให้หลักสี่ ลองให้หลักเจ็ดนะครับ เด่นนะครับท่านผู้ชม สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดหก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดหก สามตัวให้มานะครับ หกสี่ศูนย์ ห้าสามเจ็ด หกสี่ศูนย์ ห้าสามเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สามหน่อยคนสุรินทร์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้านะครับ แอดพฤหัสนะครับ แอดพฤหัสนะครับ วิ่งบนนะครับ เด่นให้หลักสี่ ลองให้หลักห้า เด่นให้หลักสี่ ลองให้หลักห้านะครับ แอดพฤหัสนะครับ ชอบสี่งวดนี้จัดเลยนะครับ เด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบสี่งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม โชคดีมีโชคนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่าน สวัสดีครับ